เที่ยวพระนครรอบนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นที่วัดเทวราชกุญชรกันค่ะ วัดนี้นะคะจะอยู่ริมน้ำนะคะ แถวเทเวศค่ะ พอเข้าไปเนี่ยเราก็จะไปกราบที่พระประธานกันก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยค่ะเราก็ไปซื้อดอกไม้นะคะ แล้วก็แม่ค้าที่ร้านดอกไม้เนี่ยบอกว่ามีอยู่ห้าจุดค่ะที่เราจะต้องไปกราบกันนะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกราบกันเลยค่ะ จุดแรกนะคะก็คือมณฑปจตุรมุขหลวงพ่อโบสถ์น้อย พอเข้าไปก็สงบร่มรื่นดีค่ะ มีรอยพระพุทธบาทอยู่ด้วย แล้วก็พอเราตอนจะออกนะคะ มีพระอยู่แล้วก็บอกว่าเนี่ยมีพระธาตุให้ด้วย เราเอาเรามากราบพระธาตุเนี่ยให้เราวางไว้บนหัวนะคะ จะช่วยให้เราสุขภาพแข็งแรง พอเอามาวางอ่ะก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ จุดต่อไปที่ให้ไหว้นะคะ คือพระพุทธจักรพรรดิทองคำค่ะ อันนี้เขาให้ขอเรื่องการงานกันค่ะ ถัดมานะคะอยู่ห้องใกล้ๆกันค่ะ คือพระพุทธดาวดึงส์เทวราชค่ะ ถ้าไปกราบเขาให้กราบขอพรเรื่องเกี่ยวกับการเงินค่ะ แล้วระหว่างสองจุดเมื่อกี้นะคะ ก็คือว่าเราจะเห็นน้ำพุเนี่ยอยู่ข้างหน้าเราให้หันหน้าไปตามรูปนี้เลยค่ะ โดยที่ให้โคมไฟอยู่บนหัว แล้วก็ทำท่ากวักสิ่งดีๆที่เราขออยากให้เข้ามาในชีวิตสามทีค่ะ จุดต่อไปตรงนี้เรียกว่าพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณค่ะ ส่วนมากจะมาขอกันเรื่องสุขภาพ จุดนี้เรียกว่าเทวราชเนรมิตนะคะ ขอเรื่องความสำเร็จค่ะ มีคนมาเข้าคิวขอกันจำนวนมากเลย พอเราได้ไหว้ครบทุกจุดแล้วนะคะ เราก็เลยมาแวะพักกันตรงนี้ค่ะ เห็นว่ามีแอร์นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์สักทองค่ะ ลองเดินเข้าไปดูเสียค่าเข้า สามสิบ บาทนะคะ พอเข้าไปแล้วว่ารู้สึกดีมากเลยค่ะ อาจจะเพราะมีแอร์ด้วยนะคะ จุดแรกที่เราเจอก็คือว่าพระสยามเทวาธิราชค่ะ ได้ไปนั่งกราบท่านนะคะ ก็รู้สึกถึงความสงบร่มเย็น แล้วก็ขอให้บ้านเมืองมีแต่ความสงบสุขนะคะ ส่วนอีกห้องหนึ่งด้านข้างๆค่ะ จะเป็นพระคลังนะคะ พระคลังมหาสมบัติค่ะ เราเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ที่นี่จะมีสองชั้นค่ะ ชั้นแรกนะคะที่เราเดินผ่านมา ชั้นสองเนี่ยจะมีรูปปั้นของรัชกาลที่ห้านะคะ แล้วก็มีรูปปั้นเหมือนของพระสังฆราชนะคะ องค์ต่างๆของประเทศไทยค่ะ เดินมาจนถึงห้องนี้ก็รู้สึกว่าพลังงานดีงามมากค่ะ มีพระธาตุของพระเถระจำนวนมากนะคะ แล้วก็มีรูปปั้นหล่อของพระเกจิอาจารย์อยู่ด้วย ทำให้รู้สึกว่าโอ้มิน่าทำไมห้องนี้ถึงรู้สึกดีค่ะ เราก็เลยมานั่งสมาธิกันที่นี่ ซึ่งที่เนี่ยสงบมากเลย มีคนน้อยมาก เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขายังไปกราบเอ่อตามจุดต่างๆที่เราไปกราบกันตอนแรกไม่ค่อยได้มีใครเข้ามาที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากหาที่นั่งสมาธิเงียบๆสงบแถมมีแอร์ดีๆด้วยเนี่ยแนะนำที่นี่เลยค่ะ เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ที่นี่มีพระชัยพัฒน์ด้วยค่ะ เป็นบรมครูแห่งการรักษาโรคเราก็เลยมาไหว้นะคะ ขอให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ พอออกมาจากพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็เพิ่งทราบว่ามีจุดรับพลังอยู่ข้างหน้า ตรงพระอินทร์ส่งช้างเอราวัณนะคะ ที่เขามาร์กเอาไว้เป็นจุดกลมๆอ่ะ ลองไปยืนรับพลังกันดูค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยจากวัดเทวราชกุญชรแล้วก็หิวแล้วนะคะ แล้วก็เดินออกจากทางข้างหลังอะค่ะ ที่จะติดกับแม่น้ำนะคะ ไปร้าน Steve Cafe and Cuisine ค่ะ ทางเข้าจะเป็นทางแคบๆเดินเข้าไปนะคะ ก็จะเจอร้านริมน้ำค่ะ ที่นี่อาหารอร่อยทุกอย่างเลย ร้านนี้บรรยากาศดีค่ะ ยิ่งถ้าช่วงพระอาทิตย์ตกน่าจะดีมากเลย ตอนแรกก็กะว่าจะถ่ายอาหารให้ดูเหมือนกัน แต่ว่ามันก็หิวมากนะคะ พอมารู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ยก็หมดทุกอย่างแล้ว ก็เลยมาดูเมนูกันแทนก่อนแล้วกันค่ะ จากนั้นก็มาที่วัดอินทรวิหารนะคะ พอมาถึงเนี่ยเราก็ไปที่โบสถ์กันก่อนไปไหว้พระ ที่วัดนี้เนี่ยเราจะมาเอาน้ำมนต์ของหลวงพ่อโตกันค่ะ มากราบหลวงพ่อโตที่ด้านหน้ากันก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะเดินไปที่บ่อน้ำพระพุทธมนต์ที่อยู่ทางด้านในกันค่ะ มีพระชีวกโกมารภัจจ์อยู่ด้านหน้าทางเข้าด้วยนะคะ มาขอให้สุขภาพแข็งแรงกันค่ะ พอเข้าไปด้านในก็จะเห็นบ่อน้ำมนต์อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีที่นั่งสมาธิอยู่รอบๆ ก็ได้ไปนั่งสมาธิกันอยู่สักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ออกมา เนื่องจากคนก็เยอะพอสมควร เขามีบ่อให้เราสามารถมาตักน้ำมนต์กลับบ้านได้ด้วยจากทางด้านนอกนะคะ และตรงด้านหลังเนี่ยก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมกับพระสังกัจจายอยู่ตรงนั้นก็พลังงานดีค่ะ ตรงด้านหน้าของวัดเนี่ยจะมีท้าวมหาพรหมอยู่ แล้วก็มีเทพต่างๆอยู่สามารถไปไหว้กันได้ด้วยค่ะ ต่อไปก็ถึงเวลาของอาหารอีกแล้ว เราไปที่ร้านบ้านขนมปังขิงแถวเสาชิงช้าค่ะ ร้านเนี้ยที่ตอนแรกจะไปอ่ะเพราะว่าบรรยากาศดีสวยงามเป็นบ้านโบราณเอามาทำเป็นร้านอาหาร แต่ว่าพอเข้าไปจริงๆอ่ะกลายเป็นว่าขนมของร้านเนี้ยอร่อยจริงๆค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยทั้งขนมไทยแล้วก็ขนมเค้กของฝรั่งน้ำก็ยังอร่อยเลยค่ะ แนะนำเลยร้านนี้ได้ทั้งบรรยากาศดีแล้วก็อาหารก็อร่อยด้วยค่ะ จบแล้วสำหรับทริปนี้ได้ทั้งไหว้พระพลังงานดีๆ แล้วก็ได้กินอาหารอร่อยๆด้วยไว้รอบหน้าเรามาเที่ยวกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ